เขาเฮ็ดปลาแดกแนวใด เขาจะเฮ็ดปลาแดกแนวใด ทำบักย้ายหนึ่งปลาแดกเขาจะ
ขึ้นไหวอยู่วะเนาะ
เอาคอยหยวกลงไป
อันนี้มวย
จวกจวกจวกลงไปอะนะ
เอ้า
เบิ้งสิตำให้เบิ้งเฮ็ดจังซี่
ตัว
พวกมันดิ
เออมันมาโทษแล้วว่า
อ๋อ
เฮ็ดจังซี่ค่อยๆหยวกหยวกหยวกเฮ็ดซี่ลงไปแล้วก็คนเข้ามาเอาเฮ็ด
ปีนี้มาเนี่ย เออจังสี่ก็บ่บอกแต่โดน
ฝีมือผัวเนาะตำบักหุ่งตำบักหุ่งยั่วยั่ว
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว ว่ามันมีเรื่อง
เดี๋ยว ซิมอีกเทื่อนึงเนาะ
อ้ายหรอวะ เดี๋ยวมื้อหน้า
เขานัดกันเนาะจะบ่ฮู้ว่ะ
ทำไมอ้วนไม่เข้ากล้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สิมาสอนผัวเนาะสอนผัวตำบักหุ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือบักหุ่งที่เฮาซอยไปแล้วเนาะมื้อนี้แขกมาพี่น้องตำหลายแน่เนาะแขกหลายมื้อนี้แขกมาเยือนแขกมาถามข่าวว่าคลิปเฮ็ดคลิปไปฮอดไสฮอดไสแล้วเนาะ
แขกหลายแขกน้อย
FC บ่แม่นแค่
มันก็ผ่านไปช่วงนึงแหละเนาะพี่น้องแต่ยังบ่ทันผ่านกฎของเขาเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแหละก็ฝากในเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นางในเด้อ อ่ะสิมาเริ่มสอนผัวกันเนาะ
ก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
ใส่บักพริกลงไป
ใส่จักหน่อยหนึ่งสอง
ใส่อีก
มันเรียนพยาบาลอยู่
คนหลายเนาะใส่ได้หลายเลย
ใส่อีก
ต่อบ่หาพวกหน่อย
ใส่อีก เพราะว่าบักหุ่งเฮาหลายเด้
ได้เลย
อันนี้ก็คือบักเด่นเนาะใส่อีก มันบักหุ่งมันหลายอีก
ต่อบ่ เออ เดี๋ยวเอาขวดมันออกก่อน
จะบ่กล้าบ่บักหุ่งจะซำใด
เดี๋ยวบ่เคยตำได้เนาะ
เอาผักเทียมมาใส่
เมืองเล่ามันตีมันใหญ่ไข่เมืองเล่า
คนอยู่ใส่ละ
แต่ก็ใส่มากแต่บัดนี้
ใส่จักกีบเนี่ยสองกีบพอแล้วมั้ง
ใส่จัก3กีบค่ะเพิ่นบ่เคยเฮ็ดกินเนาะพี่น้องส่วนหลายมีแต่ข่อยเฮ็ดให้กินเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ดดอกขนาดเจียวไข่ยังไหม้ว่าซั่นซะ
ได้เมียดีได้เมียดีพี่น้อง
ใส่อันนั้นลงไปก่อน
เอายัง
ใส่แป้งนัวบ่ให้บักพริกมันกระเด็น ใส่สิได้หลายแหน่น้อยหนึงใส่ไปเลยโลด
โอ้
พอละเอ้ยใส่พอดีแล้วรอบแรกค่ะ
โอ้บ่มีหลายเนี่ย เข้าวะเอาอีก
ใส่อีกน้อยหนึง ใส่หลายแสบหลายแป้งนัวเนาะ มื้อนี้สิโชว์ฝีมือตำให้แขกทั้งหลายกินเนาะผัว แขกรอกินกันหลายหลายอะ ตำมาแต่ข้างนี้ฮะข้างนี้
แต่ จะไปซื้อน้ำเบียร์เด้อ
ย่านโคกมันสิแตกเนาะ
อีหยังอาชีวะนี่กูกะ
เอาแล้วแล้ว
โอ้ยจะโคกนอกโคกดิน
แล้ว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 เอาบวงมา
กิน
แต่ว่าถ้าว่าเมื่อบาทเขายังจะไหลอยู่เลยแต่ว่ามัน
โอ้หนักแข้งโหดเลย
ใส่อันนี้ไปใส่ปลาแดกไปสั่นก่อน
แพงหรอ 400 กว่า
โอ้มันหนักก็สิบอกให้เด้อ
เอาคือว่าทายละ
หนักอยู่
บ่นัก
ทายแล้วบ่
ทายเลยดิ
ปานใดหรอกแต่ว่าตัวน้อยเอาซื้อซ้ำตัวหน่วยซ้ำติ๊บเขา
สั่นก่อน
โอ้ทำนี่ก็เป็นขั้นเลยเนาะ
<laughs> ขนาดเปิดฝาปลาแดกก็ยังหลงๆลืมๆพี่น้องเอ้ย
ยาเป็นขั้นหมดแล้วน่ะ
เออแต่ว่ามันแพง
เสียบแปรก่อนพี่น้องเสียบแปรก่อน
ผมไม่อยากได้ดอกไปยกนะผมไม่อยากได้ดอกพวกกินมาอีเดีย
แต่ว่า
ซื้อ
ใส่
มันตำ
เอียง
ไว้ที่
ยักบวง
ขั้นใจนี่
ระลึก
นั่นแหละ
ตำ
ใส่ 3 บวง
แต่ว่ารุ่นตัวน้อยๆเพียงอันนี้
2 บาทมันก็แตกอ่ะ
1
400นั่นเออคักคือกันตัว 400
400กำลังงาม
2
เออเห็นเขาเอาลงไปเหือเห็นมันตกน้ำ
3ใส่ 4เลย
โอ้มาเสียดายว่ะ
หลายหน่วย
บักอันนี้ให้มันได้
เขาลงไปอยู่เหือเลย
โอ้ยเดี๋ยวเรือเนี่ยบักบัวหันขอบ
4 บวงนี่จักสีนัวหรือบ่
บักหาติดเลยเรือ
มันตกน้ำเรือทะเล
เบิ่งคือสีบ่นัว
อ่า
ใส่อันนี้ก่อนใส่น้ำตาล
จะเคยลงเรือบ่จะอีก
ไปลงเรือ
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล
ไปออกเรือมา
หลายบ่นี่
ได้
ทะเลนี่เพิ่นก็ออก
บ่
ใส่น้ำตาลจัก
ออกเรือทะเล
สุยางนั่น
2บวง
ออกเรือก็
2 บวงเต็มๆโลด
4-5 ปีนะมั้ง
เสื้อคอย
ออกตีก้อย
ออกเรือโอ้ยพ่อแม่นี่บ่ให้ออกแค่ได้พ่อเมื่อนี่ให้ได้ฮะ
2บวงครึ่งโลดเอาใส่เต็มๆโลดนะ
ปกติก็บ่เคยใส่หลายขนาด
ตายได้แม่
แล้วก็
นี้ดอก
ก็ได้ อย่าออกเรือนะ
อ้าวตามแซ่บๆเด้อว่าแม่เด้อ
ใส่อีก
จ้า เดี๋ยวเจ้าจะติดใจ
ไฟทากินใส่ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง จะอย่าฝ่าคนใส่ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่ง
เขย่าเขย่าเขย่าอีก
ใส่อีกบวงหนึ่ง
เขย่าก่อน เดี๋ยวเจ๊มันจะสนใจ
อ้าวแล้วธนาคอยสิซื้อโค้งมาจะตำ
แต่ว่าเขา มันคือว่าหลายดีเนาะคือว่า
เออ
เป็น FC เจ้าซื้อมาเฮามาให้เจ้ากินเด้เจ้ากินน้ำ
ไปอยู่สุวรรณเนาะอ่าง ที่หน้า
<laughs> ไฟเสียไฟเสียพี่น้อง
มันมีเอกลักษณ์ของมันแต่ว่ามันอยู่หน้าโคกใหญ่นะมันมี
ในการอย่าเฝ้า เอา
อาที่ได้ของ
โคกใหญ่
ใส่บักนาวไปหน่วยหนึ่ง
ไงมันมีบุญมาบุญไปบุญมาไปก่อน
เออมันก็เลย วันนี้
ไปมองอื่นก็บ่ค่อยได้
อุ้ยปาดบักนาวคือปาดแนวนี้
เอาปาดจะได้เหรอ
มามามาเขากล่องมาได้จ้ะ
ปาดบักนาวมันต้องปาดครึ่งนี่ครึ่งนี่ครึ่งนี่ ใส่ไปเถอะ บีบ
อย่าให้รู้นะ รู้เป็นเรื่องนะ
ปรึกษาแล้วเขาว่าสิเอา
อุ้ย ป้งค่อยๆ
หาวิธีเอาผู้สาวเจ้าบ่ให้เจ้า
ปาดนี้
ปาดจะได้
อันนี้นำ
ปาดจังซี่
ตัวผัวเขาตัวซ้อนคักแน่
ปาดนี้
เขาสิหาวิธีว่าบ่ให้เจ้าไปยุ่งกับอีน่ะ
นี่หยังบอกมาว่าออกซื้อมาจะบอกหยุด เกิด
ใส่หมดเลยเลยบ่
ใส่เบิ้ลหน่วยเลย
เกิด นี่นะนี่นี่อยู่เนี่ย
บีบใส่เอ้าเจ้าคือเอาอันนี้ทีมมันจังหอมโอ
เอ้า
้
ไปสิไปโห
ขายโคก แต่ปากทางอ่าง
อืม
เขาบ่บอกละ
โอ้ตายตาย
ตายเลยมาส่งเลย
เออดวง
แต่ปากทางอ่างจนไปฮอดทะเล
เอาเม็ดมันออกนะติ
อ่างศิลาบนตึกแดงแล้วก็เลียบหันไปจนฮอดเขาสามหมู
บีบใส่
ใส่หมดเลยวันนี้
โอ้เขาว่าอีหยังเจ้าคิด
ใส่ไปเลย แล้วก็บีบมันนี่ใส่ก่อนโอ้
ใหม่
เอานี่ใส่ก่อนเนี่ย
แบบว่า
ฮะ กูจะสิบอกยังกูรู้ตัว
เฮ็ดตอนสีหน่อยๆหน่อยๆ
โอ้แขกหลายตอนใหญ่ดอกจังกินอิ่ม
มามีนักลมพวกไง
บ่มันจังสีสันสวยงามแล้วก็จังยั่ว
ยัง ไปสิแย่งผู้สาวเจ้าคนน่ะไปตื่มนึงเนี่ย ผู้สาวหัวเจ้า พยานบ่มีผมแล้วบัดนี้ยังสิรับผู้เก่า
โซกันเรื่องไฟนอกไฟในเนาะพี่น้องหยอกแซวกันไปซั่นแหละ ถ้าว่าบ่ผัวมีผู้สาวอีดีก็ <laughs> จัดการ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
ไม่ยังขาด เอ้า
ว่าไป
คือใส่หน่อยแท้ใส่อีก
เอาเขาเอามาให้หน่วยเดียวเนาะ
เครื่องเท่าไหร่จะอู้ตายตาย
ฝรั่งบ่
เอามาให้หน่วยเดียวก็ใส่หน่วยเดียวแล้ว
ให้บอกมาไปคือเขาได้น้ำมาให้เจ้ากินอะไร
ไป ไป
เนี่ย
โอ้ดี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 
น้ำเปล่าว่าน้ำ
เอา
สเปรย์ส
เอา
เอา
ไป
หวดมา
ไว้กินในเด้อน้ำเด้อ
เอาหวดมาดิ
เอากินข้าว
กระซันหน่อยมีวะ
เออเบิ่งเอากระซ่ามันเบิ่งกันเนาะ
เตียนบอกว่าแม่
ทำแข็งแข็ง
เอาไป
ว่า
ใช่บอสสีดำ
พ่อว่า
แล้วก็หยวกให้มันเข้ากันบัดนี้
เอามันมากินบ่
ปวดก็นั่งไงสินะปวดปวดเบิดแล้วเนี่ย
มันไปใส่ไหน ลงไปแล้ว
โอ้
ก่อนจะเห็น
ไปตำขายพอดีลูกค้าแตกนี้
ป้าบานมันเห็น
เฮิงแท้เฮิงหว่า ซีบมาเนี่ย
ตำขายขยันลูกค้าแดนนี้ก่อนนะ
ดูเลยสอน เขาจะเฮ็ดปลาแดกแนวไหนเขาจะเฮ็ดปลาแดกแนวไหนทำบักง่ายหนึ่งปลาแดกเขาจะ
ขึ้นไหวอยู่วะเนาะ
เฮ็ด
นัววะ
คง
เฮ็ดแบบนั้นเขาว่าเฮ็ดเป็นตัวแล้วก็เขาก็มาต้มน้ำเนาะ
ใส่น้ำตาลอีกน้อยหนึง
ได้มา
แต่หัวมันนะ
มันหวานเลยดิ
หน่อย
ฮะ
แต่หัวมัน
มันมีแต่หัวมัน
เอาไว้
เออ
ใส่น้ำตาลอีกน้อยหนึง
ถือว่าเอาไปจะได้
โตมันไปใส่
มากินบ้านเดี๋ยววะ
สมๆหวานๆแล้วก็บีบมะนาวใส่อีกน้อยหนึง
โตมันก็เอามากินไปเลย
พ่อวะ
พอ
เป็นตะยานแต่ว่า
ออกว่าไม่เห็นประแดก
บีบมะนาวใส่อีกน้อยหนึงเนาะ
เต้แดดอ่ะ
แล้ว
กินน้ำตาลหลายเหรอ
ตัวอยู่กันล่างกันบ่
เออมันมาอยู่บ้าน
ใส่ไปได้อีกน้อยหนึ่งเพราะว่าเครื่องห้าหลายเนาะอย่างมันบ่เข้ากันเด้
โอ้
ยวกมาเนี่ย ยวกแล้วก็ใส่เลยโลด
เมื่อดอกไฟสนกันใส่เอาไปได้หา
ทานาง
ตายแล้ว
ทานางตามจับตามโอ้สุดยอดเลย
ไม่ใช่ตรงกู
นี่แหละช่วงนี้แหละ
คัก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 พี่น้องเลย
คุณเป็น มวยตามแดง
เอาใส่มาเนี่ย
อุ้ยเบิร์ดอยู่เด้ค่ะ
เอากบลงกบลง
เบิ้นโคกอยู่บ่บาดเนี่ย เอาคอยหยวกลงไป
กูไม่ได้พูดไปโอมไปเต็มเมื่อบ่อยู่
ถ้าจับสากกับจับดีเนี่ย
เพื่อไปใส่ผมไปนั่งมอง
เออนั่นละ
เออ
ทาจับสามันแข็งแข็งกันกัน
อยู่สวนบ่
ไปน้ำเขา
คนบ่เคยเนาะ
โอ้ยคือมันหล่นคกเด้อย่าพึ่งตี
ยังย่างอยู่
เอา
ตายคดบ่ออกเลยบัดนี้
มวยบ่ได้เรื่องเมื่อนี้มวย
จวกจวกจวกลงไปอะนะ
เอ้า
เบิ้งสิตำให้เบิ้งให้จังซี่
เพราะว่า
เอาให้เจ็บเด้
โทรหามันดิ
อ้าวแล้วขึ้นมาเมื่อกี้
เออมันมาโทษแล้ว
อ๋อ
เอาคู่
ว่ากู
เฮ็ดจังซี่ค่อยๆหยวก
เอก
เอาเห็นเอา
หยวกหยวกหยวกเฮ็ดซี่ลงไปแล้วก็คนเข้ามาเอาเฮ็ด
แดงบ่ ตีดีบ่แดง
เออจังซี่ก็บ่บอกแต่โดนเนาะ
เอ อฮู้
เออ
มวย
เป็นการเป็นงานเลยเนี่ย
แดงชนะเลย
มวย ซิงแซมคือว่าเข็มจากล่างนะช่องเจ็ดนะ
มันจะรถไอ้ร้านมันแซ่บ
นะให้บักน้ำเงินบักน้ำเงินตีดีกว่า
ใส่กฐินเก็บกฐินแล้วบ่
ไปให้แดง
เรียบร้อยไปแล้ว
มะเขือเทศหล่นเนาะ
แดงตี
โอ้หล่นคกเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าใต้มวย
ตำให้มันท่วมจังสิแซ่บ
ก็เอ๊ะมีแต่บักเก่า
ลูกค้าแจกนี้ก็ครับ
ไอ้แดงเลยจ้ะ แดงหายแห้งเลย
<laughs> ขวดในตี้ในแคมค่ะ
น้ำมวยมันเขาก็โทษกันว่าน้ำมวย
เออ ขวดขวด
กันนะ
เบิ่งเบิ่งคือสิบ่นัวเบิ่งซิมว่า
พ่อวะพ่อเนาะ
เจ็บ ขี้โกงในนี่มันบ่
ชิมเบิ่ง
กินน้ำไข่
ค่อย
ขึ้นจะมาแซ่บก็คือแซ่บแล้ว
บ่มันก็ตีบ่ได้เรื่องเลยสู่มวยสามหยกบ่ได้เลยนี่
ซิมพี่น้อง
ตีบ่ค่อยดีหรอกนะ
โอ้บั
ด้วยว่า
กลาวรุ่มบักคอนสวรรค์น่ะแห้งโหด
แซ่บบ่
นอกมา 21 ไฟด้วย
มันแค่นะ
ครับ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
กดเลย
ขวดเลยใส่ถ้วยใส่ถ้วย
มวย
บ่ใส่กระซ่าบเออบ่ใส่
เอาอย่าง
นี่ใส่ถาดเนี่ย
ใส่ถาด
ยังเบิด
มวยต้อง
เดี๋ยวเอาถ้วยใส่ให้ไอ้แก้ว
ต้องสามอ่ะ
แค่
ขี้บอกให้เอาขี้ท่าหนาท่า
สาวสาว การพอมันเปื่อยแบบ
มันบ่เปื่อยดอก
หลายอยู่บ่
แค่ยัง
กินหมดอยู่บ่ดอกคนเดียว
คนในหันมองตัว
เอาล่ะ
พอ
แม่ได้ยังมี
คือบ่เอาน้ำให้แล้วนะ
บ่
สักนิดหน่อย
แบ่งให้หมู่ก่อนพี่น้องเอ้ย
มันได้เผ็ด
ว่ามันบ่ใหญ่
เอาเทเลย
ความเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้เต็มครกแล้วโอ้ย
ตัวใหญ่มัน
เออให้เพิ่นให้น้องได้เบิ่งในตี้สีสันเนาะ
ยุ่งกัด
งามได้พี่น้อง
นี่เป็นจะได้เป็นจะได้ขนาดคนเฮ็ดบ่เป็นนั่นเนี่ย
บวม
แม่นมันสิเป็นแบบ
แค่ยุ่ง
โอ้ย
ถ้าข่อยบ่สอนเจ้าเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้ส่ำนี้ดอกท่านเอ้ยเจ้าจะมาโม้
อย่า
ขวดออกหมดติ
น้องเบิ่งนะเบิ่งนั่นคักบ่คัก่บ่
นี แล้วพี่น้อง ฝีมือผัวเนาะตำบักหุ่งตำบักหุ่งยั่วยั่ว
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
แต่ว่ามันนี้เด้อ
เดี๋ยว ซิมอีกเทื่อนึงเนาะ
ได้หรอวะ
เดี๋ยวมื้อหน้า
ตัวใหญ่ใช่เตี๋ยใหม่เลย อยู่ในกระปุก
มื้อหน้าสิตำกินเอง
ไม่ต้องให้มันใหญ่
อืดมาไป แล้วเอาละ พี่น้อง ฝากส่องในเด้อฝากส่อง YouTube สาวลาวใต้คนไกลบ้านเนาะแล้วก็เพจสาวลาวใต้คนไกลบ้านเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนสบายด
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ีบ๊ายบาย